สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เรามาดูข่าวเชลซีช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยชื่อข่าวนี้ อารอนโซรอเชลซีเรื่องการย้ายไปบาร์เซโลนานะ โดยกันนี้มาออกอส อารอนโซกำลังรอการตัดสินใจอนาคตของเชลซี กรณีที่ตนเองนั้นต้องการจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาโดยแบ็กซ้ายชาวสเปนมีข่าวโยงกับทางอาซูรกาน่ามาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งตามการรายงานจากทางสื่อยุโรปนั้น ระบุว่านักเตะได้ผ่านการตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางบาร์ซ่าเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังรอให้สโมสรเจรจาเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมอยู่นะ ซึ่งล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานข่าวนะว่าอารอนโซแสดงความชัดเจนที่อยากจะกลับไปเล่นในสเปนกันอีกครั้ง แต่ยังติดปัญหาตรงที่เชลซีและทางบาร์เซโลนายังไม่สามารถตกลงเรื่องเงินสำเร็จได้ ทางนี้การย้ายทีมของทางแบ็กวัยสิบปีรายนี้ขึ้นอยู่กับทางเชลซีว่าจะยอมขายในราคาที่บาร์ซ่าจ่ายไหวหรือไม่ โดยทางสโมสรดังของสเปนไม่ต้องการจะจ่ายเงินจำนวนที่สูงจนเกินไป เนื่องจากทางอารอนโซเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นสำหรับทางอารอนโซลงสนามให้กับทางสิงครามเชลซีซีซั่นที่ผ่านมาทั้งหมด สี่สิบหก เกมทำได้ถึง ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในครั้งนี้ อับราโมวิชร่วมยินดีเชลซีขายสโมสรลุล่วงขอบคุณแฟนหนุน ยี่สิบ ปีนะ โดยเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชร่วมยินดีเชลซีได้บทสรุปเจ้าของคนใหม่แล้ว รับต้องขอบคุณทั้งนักเตะและก็ทีมงาน และก็แฟนบอลตลอดช่วงเกือบ ยี่สิบ ปี ยันสิงห์บลูจะอยู่ในใจตนเองเสมอ โดยทางโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมของทางเชลซีออกแถลงการขอบคุณแฟนบอลสิงห์บลูที่สนับสนุนตนเองมาเกือบ ยี่สิบ ปี หลังจากที่สโมสรบรรลุข้อตกลงนะฮะในการจะย้ายทีมหรือว่าขายทีมให้กับทางกลุ่มทุนของทางท็อตโบลี่มหาเศรษฐีชาวอเมริกันเป็นที่เรียบร้อย โดยที่ขั้นตอนทุกอย่างจะเสร็จสิ้นลง และคาดกันว่าจะมีการประกาศถึงเรื่องการเทคโอเวอร์ในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ โดยเสี่ยหมีเข้ามาซื้อกิจการเชลซีตั้งแต่ปี สองพันสาม และก็ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จมากมาย แต่ต้องมาโดนรัฐบาลอังกฤษสั่งคว่ำบาตร และก็บีบให้จนต้องขายสโมสร เพื่อตอบโต้กับการที่เจ้าตัวนั้นมีความสนิทสนมกับทางวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย ที่ส่งกองกำลังทหารเข้าบุกยุกรานยูเครน ซึ่งอับราโมวิชออกจดหมายแถลงการเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าผ่านมาแล้วเกือบ สาม เดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่ผมประกาศความตั้งใจในการขายสโมสรฟุตบอลเชลซี ในช่วงที่ผ่านมา ทีมของเรานั้นทำงานอย่างหนักเพื่อตามหาผู้ครอบครองที่เหมาะสมกับสโมสรเชลซี ซึ่งอยู่ตำแหน่งที่ดีที่สุดในการนำพาสโมสรก้าวสู่บทบาทต่อไปอย่างประสบความสำเร็จ การเป็นเจ้าของสโมสรแห่งนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ที่ผมเข้าซื้อเชลซีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมได้เห็นกับตาตนเองได้ว่าสโมสรแห่งนี้สามารถประสบความสำเร็จอะไรได้บ้าง เป้าหมายของผมก็คือการทำให้มั่นใจได้ว่าเจ้าของคนต่อไป มีความคิดเห็นที่พอจะทำให้ทีมชายและก็หญิงประสบความสำเร็จ รวมไปถึงเจตจำนงและก็แรงผลักดัน เพื่อพัฒนาส่วนสำคัญอื่นๆของสโมสรต่อไป อย่างเช่นระบบ Academy และก็งานที่สำคัญของมูลนิธิของสโมสรเชลซีในครั้งนี้ ผมยินดีนะที่การสรรหาในครั้งนี้ได้ข้อสรุปที่ประสบความสำเร็จขณะที่ผมมอบเชลซีให้กับผู้ดูแลคนใหม่ผมอยากจะอวยพรให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างดีที่สุดทั้งในและก็นอกสนามผมจะรู้สึกเป็นเกียรติไปตลอดชีวิตที่ได้รับเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ผมอยากจะขอบคุณผู้เล่นทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันทีมงานและก็แน่นอนขอบคุณแฟนบอลสำหรับช่วงเวลาที่น่าทึ่งหลายต่อหลายปีในครั้งนี้ ผมภูมิใจกับความสำเร็จร่วมกันของพวกเรา มันจะทำให้ผู้คนหลายล้านคนนั้นได้รับประโยชน์จากทางมูลนิธิการกุศลแห่งใหม่ที่กำลังจัดตั้งขึ้นซึ่งนี่คือมรดกที่เรานั้นร่วมกันสร้างขึ้นมาขอบคุณโรมัน สิบการโยกย้ายสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นี้ก็เป็นได้ โดยกันนี้บอกได้เลยว่าเดือดอย่างแน่นอนนะครับตลาดซื้อขายพรีเมียร์ลีกอังกฤษรอบที่จะถึงนี้ทั้งขาเข้าและขาออกทั้งย้ายฟรีหรือมีค่าหัวลองดูว่าใครน่าจะโยกไปสวมเครื่องแบบอื่นกันบ้างโดยกันนี้เรามาดูกันเป็นภาพรวมเลยก็แล้วกันเริ่มที่ซาดิโอมาเน่โดยซาดิโอมาเน่ตัวรุก Liverpool ได้กล่าวไว้ว่าจะประกาศอนาคตตนเองหลังจบเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงซึ่งแพ้กับทาง Real Madrid ไปศูนย์ต่อหนึ่งโดยสตาร์วัยสามสิบปีรายนี้โดนเชื่อมโยงกับทางบาเยิร์นมิวนิกในหน้าร้อนนี้เพราะความพยายามต่อสัญญากับทาง Liverpool ไม่มีความคืบหน้าโดยเขาได้บอกว่าผมจะตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของตนเองหลังจบเกมแชมเปี้ยนลีกไว้มารอดูกันจนถึงตอนนี้ซาดิโอมาเน่ยังสงวนท่าทีเพราะทราบตามมารยาทในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นราฟินญา โดยกันนี้ราฟินญาเหลือสัญญาอีกสองปีกับทางลีดและก็คาดกันว่าไม่เซ็นเพิ่มเติมแน่นอนและกระแสหลายทางชี้มาว่าอยากไปเล่นกับทางบาร์เซโลนาดีกรีทีมชาติบราซิเลียนช่วยยุงทองรอดตกชั้นเพราะเกมส่งท้ายซีซั่นสามารถยิงจุดโทษใส่ขับทางเบรนฟอร์ดตรงตาข่ายโดยนอกจากทางบาร์ซ่าแล้วเวสต์แฮมก็ถือเป็นอีกทีมที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน ต่อมาคนต่อมาก็จะเป็นพอล ป็อกบ้า ป็อกบ้าเนี่ยเล่นเกมสุดท้ายกับทางแมนยูไปแล้วโดยจะหมดสัญญา สามสิบ มิถุนายนนี้โดยกองกลางแชมป์โลกมีโอกาสสูงที่จะหวนร่วมทัพยูเวนตุสแบบฟรีเอเจนต์นอกจากนั้นก็เจรจาคู่ขนานไปกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ทางเรอัล มาดริดเพราะทางต้นสังกัดเดิมไม่เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้ว คนต่อมาก็จะเป็นเออร์ลิง บราฮาแลนด์โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาเออร์ลิง บราฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ตั้งแต่กลางพฤษภาคมโดยกองหน้าหนุ่มจะมาร่วมทัพหนึ่งกรกฎาคมนี้เสริมราคาร่วมค่านายหน้าและก็เงื่อนไขต่างๆได้สูงสุด แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นั่นทำให้ทางซิตี้ไม่ต้องต่อแยแฮร์รี่เคนของทางสเปอร์อีกต่อไป ส่วนเสือเหลืองดึงเอาคาริมอาเคเดมี่จากทางเรดบูลซัลซ์บวกมาเสียบแทนในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นอันโตนิโอ เบรดิเกอร์หนึ่งในกองหลังเชลซีที่จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นฤดูกาลคืออันโตนิโอ เบรดิเกอร์โดยเวลานี้บรรลุข้อตกลงกับทางเรอัล มาดริดเพื่อจะไปร่วมทัพแบบฟรีเอเจนต์อย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้ค่าจ้างสัปดาห์ละ สี่แสน ยูโรในครั้งนี้ โดยดีกรีทีมชาติเยอรมันปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่เดอะบริดจากปากคำของเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลเพื่อจะย้ายไปลาลิก้าสเปนในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นดีแคนไบรท์กองกลางดีแคนไบรท์คือผู้เล่นเนื้อหอมคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเวสต์แฮมไปหลายหนโดยหนึ่งในนั้นก็คือข้อเสนอต่อยาว แปด ปีมูลค่ารวมแล้วหรือว่ารายได้ทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบสามล้านปอนด์ซึ่งดาวเตะบริษัทเป็นรายนี้ตกเป็นข่าวโดนตอแยจากทาง Manchester United และก็เชลซีโดยสัญญาปัจจุบันเหลือเพียงแค่สองปีพ่วงออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกสองเดือนก็ต้องรอดูกันว่าบทสรุปจะลงเอยกันแบบไหนกันแน่ คนต่อมาก็จะเป็นเอ็นโกรกองเต้ โดยทางเอ็นโกรกองเต้ที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทางเชลซีตกเป็นข่าวว่าอยู่ในการหรือว่า shortlist ในการเสริมทัพของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม Manchester United คนใหม่ ทั้งนี้สิงห์บลูนั้นมีทางเลือกคือปล่อยนักเตะเล่นครบสัญญาหรือชิงขายทิ้งไปเลยเพราะเจ้าตัวนั้นแสดงเจตนาไม่เซ็นเพิ่มในครั้งนี้ ต่อให้เฮดโค้ชโทมัสทูเคิลเปรียบกองกลางเฟรนช์แมนคือหัวใจเหมือนกับทางเควินเดอบรอยของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เฟอร์จิลฟันไดค์ของค่าย Liverpool นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นกาเบรียลเซซุส โดยอาร์เซนอลคือทีมที่ติดตามสถานการณ์กาเบรียลเซซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างใกล้ชิดเพราะบทบาทองค์คงจะน้อยลงไปนะฮะเพราะการมาถึงของเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ซึ่งดาวยิงไว้ชาติปีรายนี้เหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทีมภาพรวมผลงานตั้งแต่มาสวมเครื่องแบบสีฟ้ายิงไปทั้งสิ้น เก้าสิบห้า ลูกจากการลงเล่นทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก เกมหากย้ายไปร่วมงานเฮดโค้ชกับทางมิเกลอาร์เตต้าก็สมประโยชน์ทุกฝ่ายเพราะปืนใหญ่มองหาดาวยิงเบอร์เก้าคนใหม่ขณะที่ทางเซซุสก็ได้เล่นได้อย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นคริสเตียนเอริกเซนเพลย์เมเกอร์คริสเตียนเอริกเซนจะเป็นฟรีเอเจนต์สิ้นสุดฤดูกาลนี้หลังหมดข้อผูกมัดในระยะสั้น หก เดือนกับทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อมกราคมที่ผ่านมาสำหรับความตั้งใจของเจ้าตัวสถานีต่อไปอยากจะเล่นกับทางทีมเกรดแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนสเปอร์อดีตนักเตะสังกัดนี้ก็พร้อมจะเซ็นกลับมาร่วมงานขณะเดียวกันก็ไม่ปิดโอกาสต่อสัญญาใหม่ในระยะยาวของผึ้งหลวงด้วยเช่นกันนะ ต่อมาก็จะเป็นเควินฟิลิป การที่ทางเฟอร์นันดินโญ่หมดสัญญาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้ผู้จัดการทีมโจเซฟกาเดราต้องการมิดฟิลด์ห้องเครื่องคนใหม่เพื่อจะมาเสริมความแข็งแกร่งและก็เล็งไปที่คาวินฟิลิปของทางลีดซึ่งแข้งไว้ชเปรายนี้เหลือสัญญาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ถูกขายออกได้ราคาสมเหตุสมผลพอสมควร อย่างไรก็ตามอาจต้องรอถึงตลาดต้นปี สองพันยี่สิบสาม เพราะเวลานี้จุดยืนของยุงทองคือไม่ขายนะ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ และก็ฝาก เอฟ ซี ท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ